บันทึกในวันที่ฮันเตอร์และอินเตอร์ลืมตาดูโลก
จะเตรียมตัวแพ็คของนะ ไปคลอดลูกกันนะครับ อันนี้สำคัญเลยไม่มีไม่ได้เลยนะ ที่เหมือนให้นมลูก แล้วก็ อันนี้สภาพพ่อกับแม่นะครับ <laughs> เตรียมเรียบร้อยแล้ว คุณแม่คุณลูก แล้วก็อุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง นี่เดี๋ยวเราเตรียมแพ็คใส่ถุงไว้ ใส่ถุงนี้นะ แล้วก็ติดอุปกรณ์เอา ติดอุปกรณ์เอานะ
ไปคลอดลูกนะคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เราอยู่ในเซ็ตผ้าอ้อม
โอเคค่ะ ติดให้
ครับ
เรากำลังจะไปคลอดเบบีกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังจะไปคลอดเบบีนะครับ คุณหมอนัดไว้ 4:30นะครับ แต่ตอนนี้เราออกกัน 6 โมงนะครับ <laughs> เพราะว่าเก็บของเยอะแยะอยู่นะครับ เยอะมากครับ งานเยอะด้วยครับ
ก็เตรียมคาร์ซีทเรียบร้อยนะคะ ข้างหลัง
<laughs> คุณจิ๊บนี่ก็ขยันนะฮะเอางานไปทำด้วยนะครับเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันค่ะ
ตอนนี้นะครับ เราอยู่ในห้อง ห้องที่จะคลอดใช่ไหม
ไม่ใช่
ห้องพัก
มั่ว อยู่โรงพยาบาลแล้ว
อยู่โรงพยาบาล อยู่ห้องพักเพราะพรุ่งนี้เราจะคลอดกัน เรามารีวิวห้องนะว่ากรุงเทพคริสเตียนน่ะห้องเขาใหญ่นะ ดูเงียบสงบนิ่งมากเลย อันนี้นะครับ นี่ของแถมแม่กับคุณลูกนะ ห้องรับรองนะครับเนี่ย ห้องรับรองใหญ่มากห้องนี้ห้องน้ำสำหรับคนมาเยือนนะฮะในคุณแม่เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ห้องใหญ่นะครับ มีห้องน้ำในตัวฝั่งนู้นด้วยนะ
ที่อาบน้ำมีนี่ให้ด้วย
มีของอาบน้ำให้ด้วย
แล้วก็มีของลูกให้ด้วย
นี่ห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับเนี่ย ดู โอ้ใหญ่โตจริงครับ สะอาดเลยอ่ะ สะอาดมาก นี่นะครับคุณแม่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:40 นะฮะ เลิกคลอดของคุณแม่นะ 11 โมงนะครับ 20 กว่านาทีครับ แต่ไม่บอกเป๊ะครับ <laughs> นะครับดีนะฮะ คุณแม่ก็โอ้เริ่มปวดท้องแล้ว
เตรียมรอไปคลอดนะคะ
ใช่ครับนอนน้ำเกลือไปแล้วนะฮะ สู้ไหมสู้ไหม สู้ปะ
สู้อยู่ค่ะ
สู้อยู่ค่ะ อีกนิดเดียวเองค่ะ จะเริ่มปวดท้องหน่วงๆแล้วนะคะเพราะเขาให้ยาถ่ายไง เขาสวน แอมมองเลยคะ นี่นะครับโอ้นะครับไปแล้วนะครับ อันนี้ผู้หญิงผู้ชายครับพี่
อันนี้ผู้ชายค่ะ
น้องผู้ชายนะ ผู้หญิงกำลังมานะครับ คุณแม่ก็รอก่อนนะครับ โอเคครับ
คุณพ่อระวังขยะนะ
ครับอันนี้ฮันเตอร์นะครับ น้องฮันเตอร์
ฮันเตอร์
ครับ อันนี้น้องอินเตอร์ครับ
อินเตอร์กับฮันเตอร์
กระพริบกระพริบ
ฮันเตอร์กับอินเตอร์
ใช่ครับฮันเตอร์กับอินเตอร์ครับ
อันนี้อินเตอร์
อันนี้อินเตอร์ครับ
กับฮันเตอร์
ฮันเตอร์
มีผู้ชายมีผู้หญิงค่ะ
เดี๋ยวไปดูที่ห้องนู้นได้
ไปดูข้างๆ
ไปดูได้
เขาเขียนมาดู
ไม่เขาให้ดูตู้
เป็นไงครับหน้า รู้สึกไง
มีลางสังหรณ์ว่าโจมันมา
ทำไมอ่ะ
มันไม่รับสายเลยปกติต้องโทรคุย
เอา
มาทำไมลูกเปลืองตังค่าตั๋วเนี่ยมาทำไมวะเนี่ย
รูปเธอเวลาออกมาเขาจะบอกการวันแรกเลยไหม
คิดจังลูกอะไรชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะผมใช้ว่าแข็งแรง
ชื่อน้องเหรอลูก
ใช่น้ำหนัก
ขอดูหน่อย
ก็อยู่นาน
ขอบคุณค่ะ
อยู่นานกว่าเธอ
อะไรเหรอ ชื่อน้องอะไร
อินเตอร์
ก็ไปเอาน้องมาให้เขาดู
คุณแม่ครับ เป็นไงบ้างครับ น้องๆมาสบาย
งงเลย มาไม่ให้สู้ไม่เสียงพ่อจังโทรหาไม่รับด้วย
ไม่มีพิรุธใช่ไหม
เออ
อาจารย์ให้
ขอบคุณค่ะ
อะไรลูก
อาจิ๊บสองคนชัวร์เปล่าหรือว่าสี่
สอง
จะสองหรือสี่
สอง
เพราะว่ายังไม่มีตังค์อ่ะคนละหนึ่ง
ขอบคุณ
เฮ้ยจิ๊บจังกับโกจังสองหรือจังสองหรือจังสองหรือสี่สวยไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้โหโอ้โหแล้วกว่าหลานจุกจุก
คิดจังไหวไหม
อะไรน้ำหนักดีกว่า
เหนื่อยไหม
แค่มึนมึนยา
มีลางสังหรณ์ว่าโจมันมาเพราะอะไรวะ
ยา
ปกติโจนะจะไม่ปล่อยพ่อทิ้งนี้นะ
กูไม่ว่างเลยกูไม่อยากเลยกูไม่ว่างไม่ว่างเลยเจ๊ไม่ว่างอะไรก็ได้ดีใจไหมคะ
ดีใจเต็ม
สงสารใครหรอสงสารจิ๊บจังจิ๊บจังเจ็บจิ๊บจังโล่งแล้วตอนเนี้ย คนพูดตรงนะตอนท้องลำบากสุดเนอะ
แต่ผู้หญิงเนี่ยให้ทุกคนตัดสินแต่ส่วนตัวพี่นะพี่คิดว่าเหมือนยายมุ้ยเพราะว่ายายมุ้ยตอนสาวยายมุ้ยตอนสาวผอมนะแต่อันเนี้ยทรงเขาหน้าเหมือนยายเขาแต่ตอนหลับตาเหมือนพี่มากอินเตอร์ผู้หญิงนะตอนหลับตานี่คือเหมือนพี่เลย
อ๋อ
แต่พอลืมตาเหมือนยายมุ้ยเลยเหมือนทางฝั่งนี้เขาเลือดกุ๊กไปฝั่งนั้นหมดเลย
อืม
ดูผู้ชายพวกเธอขำแน่เลย
จริงเหรอ
นางก๊อปพี่จิ๊บมาเลย
ผู้ชายก็หน้าเหมือนแม่เป็นเรื่องปกติ
ทำไมพูดจังดีใจขนาดนั้นอ่ะ
พูดจังเหยลูก
คือแปลว่าดีใจมาก
ดีใจมาก
แบบนี้ขาวๆเลย
เบบีจับไม่ได้นะลูกห้ามจับนะดูได้อย่างเดียวนะ
พี่จังติดตัวแดงไหม
คือพ่อคนนี้ผู้หญิงแน่เลยใช่ป่ะคนนั้นผู้ชายใช่ป่ะมาม่ายังไม่เห็นคนนี้เหมือนไอ้ก้อเนี่ยคนนี้เหมือนไอ้จิ๊บ
คนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิง
อ้าวเหรอ
เราดูที่หัวเตียงสิ
ไม่มีใครนั่งเหมีย
มีเดินสันมาตั้งแต่เกิดเลย
เนี่ยหน้าตาดี
ตกใจความยาว47ตรงแรกที่มัน
เป็นไงบ้างครับ
ดีใจตื่นเต้น
ดีใจตื่นเต้น
มาไม่สู้ไม่เสียง
ใช่ตกใจเดี๋ยวก็อ่อนเรียกมารับก่อน
พ่อเขาเห่อมากแต่เสียใจนิดหน่อยลูกยังหน้าไม่เหมือนเขาเหมือนแต่แม่เสียใจปะ
ขอถ่ายรูปน้องได้ไหมอ่ะ
ไม่เสียใจหรอกโอ้ยเกิดมาปลอดภัยก็ดี
นั่งเครียดอยู่ลูกหน้าตาไม่เหมือน
จริงเหรอ
เดี๋ยวเด็กหน้ามันก็เปลี่ยนเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เหมือนพ่อเขานั่นแหละ พ่อเขาเครียดคิดมากเลยงั้น
ดีใจแทนแม่เขาได้เหมือนแม่เขาเออก็ดีแล้ว เหมือนเรานิดนึงหลับตาเหมือนเราแล้วก็ดีใจหลับตาเหมือนเราแล้วก็ดีใจ
ว่าจะมีลูกแล้วชอบไปน้
อ๋อชอบสิลูกก็ต้องชอบเหมือนเดิมจะไม่ชอบเรื่องอะไรไอ้นะถามว่ารักไอ้นะเหมือนเดิมไหมถูกไหมลูกจะรักเหมือนเดิมทำไมจะไม่รักไม่เหมือนเดิมถ้าไม่รักไอ้นะเพราะอะไรเพราะไอ้นะนิสัยไม่ดีหรือว่าดื้อเนี่ยอันนี้จะไม่รัก
ไอ้นั่นไม่ดู
ก็จะรักเหมือนเดิมไงลูกแต่ถ้าทำไมน้องรักน้องน้องตัวเล็กไงน้องเดินไม่ได้ไงกินเองยังไม่ได้เลยถูกไหมลูกก็ต้องดูน้องไงอย่างไอ้นะกินเองได้นะถูกไหม
กินเองไม่ได้
กินเองไม่ได้เพราะอะไรดูสิบอกเขาดิกินเองไม่ได้เพราะอะไร
กินเองไม่ได้มือติดมือแล้วอ่ะ มือติดแล้วติดมือกันไม่ออกแล้ว
รักน้องไหมลูกรักน้อง
รักค่ะทำไมชื่อฮันเตอร์กับอินเตอร์ทำไมชื่อเหมือนภาษาอังกฤษอ่ะ
ใช่อยากให้นะเก่งภาษาอังกฤษ ดีไหมจะได้คุยกับน้องไง
อาหารมื้อแรกล้างผ่าตัดนะคะ น้ำซุป อันนี้ข้าว นี่น้ำขิง อันนี้น้ำนมเพิ่ม กินแล้วเพิ่มน้ำนม กินของอ่อนๆไปก่อนนะคะ นี่ค่ะคุณแม่ของกินก่อนนะคะ ยัง ไม่ได้ กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ได้แค่ น้ำข้าว น้ำข้าวที่ไม่มีข้าว ก็บอก น้ำซุป ฟืบ น้ำซุปนะคะ ได้แต่เมนูน้ำไปก่อน แม่ขอไปทานก่อนนะคะ
ป๊าป๊าเองค่ะ
อันนี้ลูกอะไรลูกผู้ชาย
สวัสดีครับคุณฮันเตอร์ นี่ก็ยิ้มให้ป๊าป๊าด้วยเหรอลูก ฮะหนูยิ้มให้ป๊าป๊าเหรอลูก
มองหน้าปะ
มองหน้าป๊าป๊าเหรอลูกยิ้มให้ป๊าป๊าฟังเสียงอยู่
อันนี้ผัดกันมาทุก3 ชั่วโมงนะคะ
ฮะ ยิ้มให้ป๊าป๊าลูก
อันนี้ลูกชายมาก่อนนะคะ
อันนี้กินนมไหมเนี่ยเขาให้เราทำเองเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเรียกเขาไงเห็นกินข้าวอยู่
อ๋อ อุ้ยสอน
เบาแอร์ยังไง25ไป ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน อันนี้คุณพ่อคุณแม่กำลังจะเรียนอาบน้ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ เอาน้องมาอาบน้ำนะคะ
รู้ว่าจะอาบน้ำแล้ว อ้าวอ้าว
<laughs>
นี่นั่นแหละ
ป้อตาเขาใส่แป๋วแล้ว
เวลาห่อตัวน้องนะคะ คุณแม่ให้วาง ตรงไหล่น้องเสมอกับตรงชายผ้านะคะ คุณแม่เอาฝั่งที่สั้นนะคะ เข้ามาก่อนนะ แล้วก็ตะแคงปุ๊บช้อนไปใต้ก้น เอาให้กระชับนิดนึงนะคุณแม่ได้เห็นไหมฝั่งนี้จะยาวกว่าค่ะคุณแม่แล้วก็ปึ๊บนะ แล้วก็ช้อนใต้ก้นอีก แล้วก็ช้อนศีรษะน้องนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะคุณแม่ปิดตรงบริเวณหูน้อง
อืม
แล้วก็ช้อนก้น แล้วก็หนีบ
อาบน้ำให้น้องสระผมก่อน
เดี๋ยวเช็ดหน้าก่อนนะคุณแม่ใช่ บีบให้หมาดนะคะ
อันนี้น้ำอุ่นใช่ไหมคะ
ใช่เป็นฟองน้ำก็ได้นะคุณแม่ใช่เช็ดไปเลย
ค่ะ
สระผมวันเว้นวันนะคะ สระผมวันเว้นวัน
น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่คะเนี่ย
เอาแบบอุ่นๆนะคะคุณแม่ใช่
อุ่นที่สุด อ๋อ
อันนี้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะที่สามารถอาบแล้วก็สระได้ในขวดเดียวกันนะคะ
ได้ค่ะ โอ้
ก็เป็นจมูกนะคุณแม่ เอาเป็น cotton bud อันเล็กดีกว่าอันเล็กก็จะเข้าได้กว่าล็อกด้วยนะคะล็อกน้องด้วยคุณแม่ แล้วก็ตวัดเข้าตรงกลางนิดนึงค่ะ ตวัดเข้าตรงกลาง
อืม
โอเค
อืม
แล้วก็ต่อไปเป็นหูนะคะเอาเป็นอันใหญ่อันนี้ไม่ต้องเอาเข้าลึกมากนะคะเอาแค่นี้พอ
อืม
แล้วก็ตามร่อง
ครับ
แล้วก็หลังหูนิดนึงค่ะ
เคิมเลยเคิมเลยลูก
เอ๊ะ
อืม
ไม่ฉลาด
เพราะว่าเราจะเหมือนซับน้ำไม่แห้งเฉยๆค่ะต่อไปเป็นเช็ดสะดือนะคะ
อืม
ที่นี่จะใช้เป็นแอลกอฮอล์ 70% นะคะ ใช้เช็ดสะดือน้องอย่างน้อย 3 ครั้งต่อวันนะคะ เช้ากลางวันแล้วก็เย็นค่ะ
มัน
สามารถเช็ดได้มากกว่า 3 ครั้งนะคะ ยิ่งเช็ดบ่อยยิ่งหลุดเร็วนะ สะดือน้องจะหลุดภายใน 1-2 อาทิตย์นะคะ
ครับ
ไม่เจ็บไม่แสบนะคะ แต่จะรู้สึกเย็นๆค่ะ
อืม
หลักการป้อนนะคุณพ่อ คุณพ่อแตะก่อน วางไว้บนลิ้นนะคะ ให้นมนะคุณพ่อท่วมจุก อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องยกสูงมากนะคุณพ่อ
ครับ
ถ้าเอาต่ำมากก็ไม่ดี เอาให้ท่วมจุก
อืม
แล้วก็ขวดนะคุณพ่อ อันนี้ไม่ต้องเร่ง
ครับ
ถ้าน้องหลับปุ๊บเราก็แตะขวดนิดนึง
ไม่สะกิด
หรือหมุนขวดนิดนึง
ครับผม
พอป้อนเสร็จนะจะเอาออกคุณพ่ออย่าดึงออกนะ
ครับ
คุณพ่อ ถอยก่อน
ถอยโอเค
ตรงนี้นะคุณพ่อ ตรงขากรรไกรน้อง
ครับ
ไอ้ตรงฝ่ามือไปตรงหน้าอกหมดเลยนะคุณพ่อ
ครับ
อึ๊บ ประมาณนี้
อืม
ขึ้นหรือลงก็ได้นะคะ แค่ทิศทางเดียว
ครับ 15 นาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้ากลัวใช่ไหมคุณพ่อโน้มข้างหน้าอีกนิดนึง
ครับ อ๋อ
ถ้าเราหลังตรงไปตัวเล็กเวลาเขาเด้งอ่ะ อาจจะหงายไปข้างหลังคุณพ่อแล้วก็โน้มหรืออีกท่าหนึ่งมานี่
อืมโอเค อืม
อึ๊บเวลาจะกลับก็ อึ๊บใช่ ถ้าระหว่างมื้อนมอ่ะ ไม่ต้องจับพักเลยนานนะคะ
ครับ
ไม่งั้นน้องเขาจะหลับไปเลย
จะ
อืม
เอาให้แบบจบมื้อก่อน
ไม่กินต่อเนื่อง
เราค่อยจับพักเลย 5-10 นาที
ครับเอาให้หมดเลยแล้วค่อยเลอทีเดียว
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แต่ระหว่างมื้อเวลาที่เราดูดไปใช่ไหมคุณพ่อ น้องเขาอาจจะรู้สึก
อืม
ลมเยอะในท้องแล้วจะทำให้เขาแบบ
อืม
กินนมต่อไม่ได้อะคุณพ่อต้อง
อืมเราต้องออกมาก่อน
ใช่ให้เขาพักยกก่อน เขาอาจจะเลอปุ๊บออกมา
อืม
แล้วเขาก็จะสามารถทานต่อได้ใช่ คุณพ่อถนัดข้างไหน
ทางขวาครับ
คือเวลาจับของอะให้เราจับข้างที่ถนัดส่วนอุ้มน้องอะอุ้มเป็นด้านซ้ายคุณพ่อ
ครับ จับข้างขวาครับ
จับซ้ายคุณพ่อจับน้องข้างซ้ายหยิบของข้างขวา คุณพ่อให้น้องนั่งลงไปก่อน
อืม
เอาก้นนั่งลงไปก่อน เอ๊ะ แล้วก็โน้มไปข้างหน้า เอามือฝั่งนี้จับไว้
ดูทำนะ
มือฝั่งนี้จับนะ
จับใต้คาง
ยืดแขนออกมา ให้ลงมา คอยัง แตะเลยค่ะ
มับเลยค่ะ
อึ๊บอึ๊บ
ประท้วง
ทวง บัดทวง ไม่ยอมอ้าปาก ในลูกชายนะคะในลูกชายนะคะ
อุ้มเป็นท่า ข้างหลังคุณพ่อ
วางขวด
ลงครับ อ๋อให้เขาเลยก่อนนะครับ
อุ้ม
เอานมหกแล้ว
อะไร
นี่ปากเขา
อ๋อ
คุณพ่อล็อกนะอันหน้าตรงๆ
อ๋อ
ท่าที่แล้วโดนกอด
มาแล้ว กินก็คือไม่ยอมกินอึ๊บอึ๊บเอาไปยัดแล้วนะ ช่วยกันช่วยกันทำมาหากินลูก มีปัญหาไหมก็บอก
นี่นะคะน้ำนมแม่ที่ปั๊มได้ ทำได้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะวันนี้ รอน้องตื่นนะคะ เรากินข้าวก่อน กลับนะคะ กินข้าวก่อนนะคะ ก็เตรียมคาร์ซีทมารอรับลูกสาวนะคะลูกสาวลูกชายเขาแล้วนะคะ
พ่อตั้งใจขึ้นเลยคุณพ่อก็มือใหม่ให้เลย
ลูกชายอยู่กับเราแล้วนะคะลูกสาวก็กำลังกินนมอยู่ค่ะ กับพี่พยาบาล เตรียมกลับบ้านนะคะ แล้วก็พาผมให้เขาไปกลับบ้านค่ะ
พี่ก็ทำให้ป๊าป๊ายังทำไม่เป็น
ไปค่ะกลับบ้านค่ะ นี่นะคะเรากำลังกลับบ้านแล้วนะคะ
ล็อกแล้วใช่ไหมครับ
กำลังนั่งคาร์ซีทกลับบ้านกันนะคะ มังกรน้อยของมามี ได้ปะ โอ้ยระวัง
ป้าขอโทษป้าขอโทษลูก มือใหม่ลบจิ๊บลบ
โบนี่รวมใช่ไหม
ไม่ขึ้น เอาไปรถผมเอาไปรถเองเอาไปรถเอง
ไปกลับบ้านกันค่ะ นี่ค่ะพาคุณลูกมาหาหมอตอน34 วีคแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เรามาสาวดูน้ำหนักกันนะคะ รอคุณหมอก่อนค่ะเมื่อกี้ยังขยับอยู่เลยนะ เด็กๆทำอะไรอยู่